สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถอนกำไรจากแอปพลิเคชัน DropRich นะครับ กดเข้ามาตรงที่ Cash กันเลย เสร็จเรียบร้อย ตรงที่ถอนนะครับ ใส่รหัสผ่านไปได้เลย ใส่จำนวนกำไรที่เราจะถอนนะครับ วันนี้เราถอนกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งสาม หมื่นสามนะครับ ใส่จำนวนได้เลย ใส่เสร็จเรียบร้อย กดถอน list point นะครับ แจ้งรหัสมาที่เบอร์โทร เรา โอ ที พี กดรับรหัส โอ ที พี แปดเก้าห้าห้าหก ยืนยันการถอนนะครับ อ่า มาแล้ว อันนี้จะเป็นสลิปของ DropRich ให้นะครับ รอ อ่า ยอดเงินเข้ามาที่บัญชีแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน รวมหักภาษีก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ไปถอนกันเลย เข้ามาแล้วครับ ไปถอนที่ตู้กันเลย ใส่ ถอนแบบไม่ต้องใส่บัตร ใส่จำนวนเงิน ถอนมาเลยครับ สแกน ยืนยันในการถอน มาแล้ว ปุ๊บ มาแล้วครับ อืม มาแล้วกำไรของเรา สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนอยากถอนกำไรแบบนี้ อย่าลืมไปลองโหลดแอปมานะครับ